แรกๆมันจะเจ็บอยู่ซื่อก็เจ็บปวดขึ้นมาแล้วนิลุยก็เลยเอาคัตตันบัดแหย่เนาะ เราเฮาอยากรู้ว่าเป็นหยังมันคือปวด บาดมันก็มีเลือดไหลออกมา เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันสึกหรอบ้างไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เท้าของนิลุยข้างที่มันขยับไม่ได้ใต้ฝ่าเท้านะพี่น้องมองนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะมันก็มีเหมือนมีอันกระดูกส้นออกมาสองอัน มันน่าจะหัก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะมื้อนี้กะอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะ บรรยากาศก็จะเขียวขจีหน่อยเพราะว่าข้างหลังมันเป็น หน้าเนาะพี่น้องมันเป็นหน้าเข่านะคะ มันเป็นทุ่งนา มื้อนี้ นิลุยจะมาอัปเดตอาการ พี่น้องถามเขามาหลายว่าเป็นจังใดนิลุยดีขึ้นยัง อ่านิลุยหายดียัง อาการเป็นจังใดแน่เศร้าปวดขาละบ่เศร้าเจ็บหูละบ่คืออาการที่นิลุยเป็นนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าอาการให้ฟังอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ ตอนนี้พี่น้องขา อ่าจะเอาอาการปวดขาก่อนเนาะคืออาการที่ปวดขา มันจะเป็นผลข้างเคียงคือว่าที่มันเป็นก็คือ เรารับน้ำหนักเยอะคือแบบว่าเฮาเฮารับน้ำหนักหลายเนาะพี่น้องขาคือขาเฮาใส่งานได้ข้างเดียวเฮารับน้ำหนักหลายนะคะแต่ที่นี่ มันก็เลยแบบว่า อัน อักเสบเอ็นข้อเท้าอักเสบนะคะเอ็นข้อเท้าข้างที่มันรับน้ำหนักเนี่ยอักเสบเพราะว่าข้างหนึ่งขาเฮาบ่มันบ่แข็งแรงเนาะเฮากับเวลาย่างเวลาหยังนี่มันก็รับน้ำหนักหลายละกะ มันก็เกิดการว่าจากการที่เราเดินจากการที่เราไปทำงานนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างละกะ มันก็จะวนเวียนเป็นอยู่เรื่อยๆถึงเฮาบ่ไปไส ถึงว่าเฮาบ่ไปไสถึงว่าเฮาจะอยู่แต่บ้านคือเฮาต้องไปเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นจังซี่นะคะก็ มันก็สิเป็นคือเก่าหมอว่าเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่อยๆนี่แหละเวลามันมันก็จะเจ็บขึ้นมาเวลาเศร้าไป ลางเทื่อมันก็สิเจ็บขึ้นมาอีกเพราะว่า มันใช้งานข้างเดียวยังไงมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วจังสีนะคะพี่น้องก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงเข้าเข้ามาเนาะเรื่องขานี่ตอนนี้ก็เศร้าปวดแล้วนะคะเศร้าเจ็บแล้วแต่ว่าการเดินการทำงานนี่ยุ่ยกันยังบ่ทันได้ใส่งานอ่า หนักคือช่วงเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเราก็ ต้องไปทำมาหากินเนาะพี่น้องต้องทำงานต้องหยังนะคะแล้วก็พี่น้องก็บอกว่าต้องพักบ้างจังซั่นสินิลุยก็พักอยู่พี่น้องคะหมอบอกว่าก็ให้พักห้าวัน แล้วก็ ถ้าหายดีแล้วก็ เบิ่งอาการเจ้าของไปเรื่อยๆจังซี่นะนิลุยก็พักแล้วนะคะแล้วก็ คือมันมันต้องไปทำงานบ้างอะไรบ้างก็แต่ว่ากะจะบ่ใช้งานหนักส่ำเก่านะคะ ขึ้นไลฟ์สดขึ้นอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ยืนนานเหมือนเดิม แล้วก็จะดูแลเจ้าของดีขึ้นกว่าเก่านะคะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงกันเข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถามไถ่อาการเข้ามาตอนนี้ก็อาการก็ปกติดีแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องหู หูเนี่ยแรกๆมันจะเจ็บอยู่ซื่อก็เจ็บปวดขึ้นมาแล้วก็นิลุยก็เลยเอาคัตตันบัดแหย่เนาะ เราเฮาอยากรู้ว่าเป็นหยังมันคือปวด บาดมันก็มีเลือดไหลออกมาติดคัตตันบัด เอ้า เป็นหยังคือมีเลือดไหล บัดที่นี่เฮาก็เลย ยังบ่ทันได้ไปหาหมอเด้ตอนนั้น บาดมื้อรุ่นมาแล้วเลือดเซาไหล แต่ว่ามันมีเหมือนหนองไหลออกมา มันมีเหมือนเหมือนแบบน้ำหนองมันไหลออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าเฮาก็เลยแบบว่า ไปหาหมอ หมอก็บอกว่ามันเหมือนมันเป็นเชื้อราข้างในจั่งซี้นะค่ะ หมอก็ให้ยามาหยอดแล้วให้ยามากิน ตอนนี้ก็คือน้ำหนองไม่มีแล้ว หู หูไม่อื้อแล้วกะหูอาการหูก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ยินชัด แต่ว่ามันมันมันก็ยังไม่ปกติเต็มร้อย แต่ว่ามันก็ได้ยินชัด มันไม่อื้อ มันไม่อะไรแล้วนะคะ แล้วก็น้ำหนองก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ผลข้างเคียงทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆอันที่มันเป็นผลข้างเคียงขึ้นมา มันก็เป็นผลข้างเคียงมาจากการที่เกิดเฮาเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่จนว่าตายคืนก็ว่าได้ บาดเวลาเฮากระเด็นลงไปเฮาไปกระแทก หัวเฮานี่มันก็ไปกระแทก หัวนิลุยก็แตกเด้ตอนนั้น คือมันไปกระแทกกับพื้นกับหยังจั่งซี้นะ บาดมันก็เลยแบบว่า มันมีผลข้างเคียงตามมา หมอก็บอกอยู่ หมอโรงบาลนั่นที่เราไปรักษาที่เราอันนี้โรงบาลสรรพสิทธิ์หมอก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็จะมีผลข้างเคียง อันนั้นอันนี้ตามมาเรื่อยๆ เพราะว่าร่างกายเราตอนมันเกิดอุบัติเหตุน่ะ เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันสึกหรอบ้าง ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เท้าของนิลุยข้างที่มันขยับไม่ได้ ใต้ฝ่าเท้านะพี่น้อง หม่องนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะ มันก็มีเหมือนมีอันกระดูกส้นออกมาสองอัน มันน่าจะหัก แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันตรวจบ่พ้อเข้าใจบ่เพราะว่ามันเป็นหลายหม้องบ่รู้ว่าคุณหมอจะรักษาอันหม้องใดก่อนบ่รู้ว่าคุณหมอจะรักษาชีวิตคนไว้ก่อนรักษานั่นรักษานี่คือมันเป็นทุกระบบเนาะคือพี่น้องก็เข้าใจดีว่า ตอนนิลุยป่วยอ่ะมันเป็นอิหยังแหน่ มันเป็นทุกระบบข้างในนี่คือทุกระบบเลยจริงๆก็ว่าได้แล้วก็มาติดเชื้อในกระแสเลือด ก็คือมันไม่มีทางรักษาแล้วจั่งซี้นะ คุณหมอก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะก็รักษาเพิ่นก็ดูบ่ทั่วถึง คือแขนจั่งซี้ แขนหักจั่งซี้ก็แล้วแล้วเราจั่งเราจั่งได้มาผ่าตัดแขนจั่งซี้นะผ่าตัดสะโพกแล้วจั่งได้มาผ่าตัดแขนทีหลัง อยู่ห้องพิเศษแล้วจั่งได้มาผ่าตัดแขนจั่งซี้นะ แล้วก็คือจั่ง อ่า ขา จั่งซี้นะ คือจั่งขา คือจั่งกระดูกอยู่เท้าจั่งซี้ หมอก็บ่เห็น เพราะว่าคือจักมันเบิ่งบ่ทั่วถึงน่ะพี่น้อง คือมันเจ็บแล้วก็นี่ล่ะมันก็เลยเป็นแบบว่าผลข้างเคียงจากการเกิดอุบัติเหตุ มันก็เลยเฮ็ดให้เราว่าบ่รู้ว่าส่วนใดของเราในร่างกายของเรานี่มันจะบาดเจ็บแล้วก็กระทบกระเทือน อ่า น้อยหลายส่ำใด แล้วมันจะจั่งจะมันมันมันเป็นผลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จนกว่าเลือดเรา มันจะแบบว่าจนกว่าเลือดในร่างกายเราที่เราเข้าเลือดไป มันจะ หมุนเวียนแล้วก็เป็นเลือดปกติของเราแล้วก็อยู่นำตัวเราจั่งซี้นะ มันปรับสภาพเลือดเนาะ มันจะปรับสภาพเลือดแล้วก็ ร่างกายเราแล้วก็หม้องใดที่มันสึกหรอ มันก็สิซ่อมแซมของมันเองจั่งซี้นะ คือมันก็เลยเฮ็ดให้อาการออกมาที่มันมีผลข้างเคียง ทั้งนี้ทั้งนั้นผลข้างเคียงทุกๆอย่างก็เกิดมาจากอุบัติเหตุทั้งนั้นนะคะ กับพี่น้องก็เป็นห่วง ย้านนิลุยแบบว่า เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ ตอนนี้ก็ดีแล้ว หูก็ดีแล้ว ขาก็ดีแล้วนะคะ ดีดีเริ่มดีเบิดทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีฝั่งนี้แหละที่ยังนิ้วยังไม่กระดิกก็มีคนแนะนำมาว่า ไปฝังเข็มบ่ไปหาหมอเป่าบ่แล้วก็ไปไปโรงบาลอ่ะ แล้วมีน้องคนหนึ่งเมื่อวานนี้ทักมาบอกว่าไปผ่าตัดโรงบาล อ่า ทหารผ่านศึกนะ มันจะมีหมอหนึ่งดีแฮงว่าซั่นอันนี้ก็อยากไป ใครแนะนำอะไรมาเราก็อยากไปเบิดพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้โควิดเราก็ไปยากมายากเนาะ แล้วก็ เราก็เลยแบบว่าก็ยังดูแลเจ้าของอยู่นำ คือยังเดินทางไปไสมาไสยังยังยังบ่สะดวกปานใดนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วง และก็ส่งกำลังใจมา อยากให้นิลุยไปรักษาหั้นไปรักษานี่แหน่ นิลุยกะจะพยายามไปรักษาให้ได้นะคะ แล้วก็ จะพยายามดูแลเจ้าของให้ดีกว่าเก่าให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็สัญญาว่าจะอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานๆ เพราะว่า เอฟ ซี ยังอยู่เป็นกำลังใจให้เราไปนานๆเลยนะคะก็นิลุยกะตอนนี้กะร่างกายของนิลุยกะก็ กลับมา ปกติแล้วนะคะกะขากะเซาเจ็บหูกะหายแล้ว แล้วก็ขาฝั่งนี้กะ ก็ก็ยังเหมือนเดิมคือ
จบจบจบ
มันยังบ่ทันได้ทำงานนะคะ มันมันก็มีนิ้วนี่ล่ะที่บ่กระดิกที่บ่ทำงานนะคะ อะไรลูก <coughs> เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องคะ
นอนเป่ามามา
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องคะ
มาพี่มา
ลูกชาย
นอนลง นอนลง นอนลงลูกนอนลง นอนลง นอนลงลูกนอนลง
ลูกชายมากวน
นอนลงเจ้าลูก
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมา ขอบคุณทุกๆความเป็นห่วงจาก เอฟ ซี จากพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณเพื่อนสาวแพรวพราวนะคะ
นอนลงนอนลง
ขอบคุณ เพื่อนสาวแพ้วพราว ที่พานิลุยไปหาหมอตลอด แล้วก็อยู่เคียงข้างเราตลอดนะคะ ก็แล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอบคุณแคทมี ขอบคุณมู ขอบคุณสามี ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่อยู่เป็นกำลังใจให้นิลุยตลอด ไม่ว่าจะเจ็บจะจะทุกข์จะสุขกับเป็นกำลังใจให้เฮาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วนิลุยก็ สัญญาว่าตราบใด ที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ นิลุยก็ จะอยู่แบบกับพี่น้องแบบนี้น่ารักไปอย่างนี้ตลอดไป ก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนตลอดไปเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ